โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม CookieRun OvenBreak นะครับอ่ะในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับอ่าต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยเนาะที่ลงช้าไปสองวันนะครับ ก็คือช่วงสองวันที่ผ่านมาเนี่ยพอดีผมไม่ว่างเลยนะครับ ก็คือ เมื่อวันที่สิบสี่ผมก็ไม่ได้ลงคลิปไปหนึ่งวันเนาะนะครับ แล้วก็วันที่สิบห้าอ่าผมได้ลงแต่คลิปนั้นน่ะ อ่าผมอัดช่วงที่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะก็คือผมอัดเป็น จะเรียกเป็นฉุกเฉินนี่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีคลิปลงสองวันเดี๋ยวมันจะ อ่ามันจะดูเบื่อนะครับก็เลย ผมก็เลยอัดคลิปในช่วงวันพฤหัสไว้นะครับก็คือเป็นคลิปเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าเป็นคลิปอ่าประชันกิวนะครับก็คือผมอัดช่วง อ่าช่วงหัวค่ำนะครับเพราะว่าผมไม่ว่างสองวันนะก็คือวันที่สิบสี่กับ อ่าสิบห้านะครับ ก็เลย อ่าผมก็เลยอัดคลิปช่วงหัวค่ำของวันที่สิบสี่แล้วก็มาลงช่วงวันที่สิบห้า เอาไว้เนาะนะครับ ก็เลยอัดเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะอัดเป็นแบบ อัดเป็นแบบเสียงเสียงภายอ่ะอัดเสียงเป็นแบบเสียงภายในหรือเสียงระบบนั่นแหละนะครับก็คือผมไม่ได้พูดในคลิปเนาะนะครับ ก็คือเป็นคลิปที่ผมเล่น ตัวประชันกิวไว้นะครับรู้สึกผมจะเล่น arena ที่สองไว้นะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึง น่าจะเป็น arena ที่สองนะ อ่าใช่นะครับเป็น arena ที่สองที่ผมเล่นไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับก็คือคลิปนั้นน่ะ เป็นการกด replay ของตัวเองนะครับก็คือ อัดคลิปไว้แล้วก็กด replay นะครับเนี่ยกด replay เพื่อดูการเล่นของเราว่าเราเล่นแบบไหนไว้อ่าประมาณนั้นเนาะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ อ่ะก็ ก็เลยไม่ได้ลงเขาเรียกอะไร <laughs> ไม่ว่างสองวันนะครับก็เลย ไม่ได้ลงคลิปอัปเดตใหม่นะครับลงช้าไปสองวันเนาะก็เลยมาลงวันนี้แทนนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวมาดูซิว่ามีอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับสำหรับกิจกรรม อ่า นี่ครับมีกิจกรรมเข้ามาเพิ่มนะครับเป็นร้านค้ากิฟต์นะครับ ก็คือให้เราทำภารกิจ ทางด้านขวานะครับเพื่อเก็บตัวลูกบาศก์มะม่วงนะครับแล้วก็มาแลกของรางวัลทางด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการของรางวัลเนาะนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นกิจอ่ากิจกรรมเก่านะที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วแล้วครับปลายเดือนมิถุนายนนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคุกกี้ตัวใหม่ก่อน อ่าช่วงที่ อ่า ผมได้ปั้นไปบางส่วนแล้ว ก็คือตัวเพชรเนี่ยผมปั้นไว้เรียบร้อยแล้ว ปั้นรอแล้ว <laughs> นะครับสำหรับตัวหอยไข่มังกร แต่ก็ยังดีนะที่ตัวเพชรเนี่ย เป็นระดับ epic นะครับ ไม่ได้เป็น Legendary ทั้งคู่นะ ทั้งตัวเพชรกับคุกกี้นะครับ ตัวคุกกี้อ่ะเป็น Legendary อยู่แล้วครับ แต่ตัวเพชรเนี่ยเป็น epic เออ แต่ก็ยังดีนะที่ไม่ได้เป็น Legendary ทั้งคู่นะครับ ไม่งั้นคงอาจจะหมด หมด อ่าเขาเรียกอะไร หมดคริสตัลหมดเพชรเยอะกว่าเดิมอ่ะนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่า วิธีหาคุกกี้ตัวใหม่นะครับ ก็คือเราต้องไปปลดล็อกก่อนนะ นะครับ วิธีปลดล็อกก็คือต้องไปซื้อที่ร้านค้าค้างคาวพเนจร ก็คือร้านค้ากิวนั่นแหละนะครับสำหรับวิธีปลดล็อกนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปร้านค้ากิวเลย แต่ก็ยังดีนะ เหรียญ เหรียญกิวผมพอ อันนี้คือซื้อได้เลยครับ ขายอยู่ที่ห้าพันห้าร้อยเหรียญกิวนะครับ อ่ะ ผมซื้อมาเรียบร้อยละ นี่ครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เลย โห ดูเท่นะ เห็นได้ยินว่ามังกรตัวนี้เป็นมังกรตัวสุดท้ายแล้วเนาะ จากในบรรดาทั้งหมดมีห้าตัวใช่ปะ น่าจะมีอยู่ทั้งหมดห้าตัว ในอนาคตอาจจะไม่มีมังกรตัวใหม่มาแล้วมั้ง ยกเว้นเพราะว่าอาจจะมี Legendary ตัวใหม่มา แต่อาจจะไม่ใช่ซีรีส์ที่เป็นมังกรก็ได้ครับ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตอ่ะ ต้องมี Legendary ตัวใหม่ๆมาเรื่อยๆครับ แต่อาจจะไม่ใช่มังกรแล้วก็ได้เนาะนะครับ หรืออาจจะมีมังกรใหม่เข้ามาเพิ่มก็ได้ไม่แน่ มันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะเนาะ ก็ต้องดูในวันข้างหน้าต่อไปนะครับ อ่ะ ผมแลกมาละ อืม เดี๋ยวเราไปแลก point กัน ผมมี point อยู่สะสมไว้นะครับ ผมมีสามหมื่น point ก็จะแลกได้ทั้งหมด rate rate นี่คือห้าพัน point ต่อหนึ่งตัว ก็เท่ากับว่าจะได้กี่ตัว มีห้าพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น แลกได้หกตัวนะครับ โอเค แลกไปเลย เดี๋ยวดูว่าหกตัวนี่คือจะได้เวลอะไรนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ไป test เรื่องการทำคะแนนด้วยว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงเกมเลยแล้วกันเนาะได้เลเวลหกนะครับ ก็ยังขาดอีก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหลืออีกเก้าเวลนะครับ เดี๋ยวผมกะว่า เดี๋ยวจะเปิดกาชา burn เพชรไปเลยครับ เพื่อเอา point เดี๋ยวจะมาดูว่าในหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเพชรเนี่ย จะพอหรือเปล่านะครับ ผมยอมลงทุนเลยครับ <laughs> เพื่อให้เลเวลเต็มนะฮะ อ่ะ ไปเลยครับ หรือไม่แน่นะ ผมเปิดหีบไม่แน่นะ อาจจะดวงดีออกหนึ่งตัวก็ได้นะ เพราะว่าในหีบเนี่ยบอกว่าโอกาสรับ Legendary ก็แสดงว่าผมเปิดหีบเนี่ยมีโอกาสออกนะ แต่น้อยครับ โอกาสออกเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะน้อย เพราะว่ามันเป็นคุกกี้ระดับสูงไง แต่ก็หวังว่าจะออกสักตัวนะ จะได้ประหยัดเพชรไปสักนิดหนึ่งก็ยังดีอะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกนะ ตอนนี้มีหมื่นสองเพชรก็แลกได้สองตัว ตอนนี้เวลเจ็ดแล้วครับ เนี่ยครับ ผมก็ burn เพชรไปเรื่อยๆครับ อาจจะพอก็ได้นะ อาจจะพอนะ อาจจะ ถ้าพอก็ดีครับ โห นี่ยังไม่ออกเลยนะ ผมจำได้ว่าตอนที่เคยปั้นสมบัติหยดเพลิงอ่ะ เหมือนจะออกอยู่ชิ้นหนึ่ง ออกอยู่ชิ้นหนึ่งตอนที่ผมเปิดอ่ะ เหลือแปดหมื่นกว่าเพชรแล้วครับ ตอนนี้เลเวลเก้า เฮ้ยผมว่ามีสิทธิ์พอนะเพชร หมายถึงเพชรคริสตัลนะ ไม่ใช่เพชรสัตว์เลี้ยงนะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปอัพก่อน คุกกี้ challenge อ๋อ รับรางวัลตัวพาร์ท ก็ผมก็ว่า เอ๊ะ อะไร ก็คือเวลาเราอัพ ตัวเวล เวลของคุกกี้ได้เนี่ย มันก็จะนับตัวพาร์ทไปด้วยอะเนาะ นะครับ อ่ะ ไปเปิดต่อ ออกสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ เออ มัน มันมีบอกไอ้นี่ไหม ว่า rate โอกาสออกนี่มันกี่เปอร์เซ็นต์ ตัว Legendary เนี่ย อืม ผมว่าอัตราอาจจะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ โห อัตรา เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าน้อยนะ คือต้องดวงดีจริงๆอ่ะถึงจะออก ผมว่าอัตราออกน่าจะอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากที่ไปดูเมื่อกี้ สองหมื่น point เลเวลสิบแล้วครับ โห ผมกลัวเพชรจะไม่พอว่ะ นี่พึ่งเวลอะไรอย่างเงี้ย แล้วมัน มันตันอยู่ที่เวลสิบห้าไง เวลสิบแล้วครับ คือตั้งแต่เวลสิบหรือเวลเก้าเนาะ ก็คือ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยต้องการสี่ตัวไง โห สี่ตัวนี่ค่อนข้างสูงนะ อ่ะ ไปเปิดต่อครับ อยากให้ออกสักตัวจังจะได้ประหยัดเพชรไปนิดนึงเลยเนี่ย เอาละครับ ห้าหมื่นเพชรสุดท้ายแล้วครับ อ่ะ มีอีกสองหมื่น point นะครับ ตอนนี้เวลสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โห อีกสี่เวลครับ มาเพื่อนๆมาลุ้นกันครับว่าเพชรผมจะพอไหม ถ้าไม่พอก็เอาแค่ไหนแค่นั้นไปก่อนนะครับ อันนี้แบบคือยอมลงทุนเลยครับ คืออยาก <laughs> อยาก อยากได้มันมาครอบครองไง ไอ้คำว่าครอบครองนี่คืออยากให้เวลตันไง เพชรยังไงมันก็หาใหม่ก็ได้ครับ เพราะว่าปกติผมวิ่งเบรกเอาทุกสัปดาห์อยู่แล้วไง เวลสิบสองครับ โอ้ ผมว่าไม่น่าพอว่ะ ดู ดูทรงละ โอ้ใช้เพชรค่อนข้างเยอะเลยนะ เวลสิบสาม โอเค น่าจะได้แค่นี้ครับ เพชรไม่พอครับ เดี๋ยวต้องไปหาเพชรมาเพิ่มครับ งั้นเอาแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวต้องไปวิ่ง Breakout เพื่อเอาเพชรเพิ่มละ อ่า จากสิบสามไปสิบสี่ ก็แสดงว่า อี พี น่าจะต้องการสี่ตัว เพราะฉะนั้นก็ ต้องการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวขอ ตอนนี้เหลือหกพันเพชรใช่ปะ อ่ะ เอาให้หมดไปเลยครับ หมดตูดแล้ว <laughs> เหลือหกร้อยเพชร สรุปไม่พอครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะพอไง อ่า ช่วงจากสิบสี่ไปสิบห้าอาจจะใช้สี่ตัวเหมือนเดิมก็ได้มั้งผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าต้องการกี่ตัว อ่ะ แต่ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวไปหาเพชรเพิ่มแล้วกันเนาะ อ่า ได้เพชรคืนมานะครับ โอ้ หนึ่ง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  ตองหนึ่งครับ เลขสวย อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่น Cookie Challenge กันเนาะ Cookie Challenge เขากำหนดไว้ที่เวลสิบเอ็ดใช่ปะเวลสูงสุด ตอนนี้ตัวคุกกี้ผมมีเวล เวลสิบสามนะครับ ก็ ก็วิ่งได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปวิ่งกัน เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ เอาแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวผมต้องไปหาเพชรจาก Breakout เพิ่มครับ ก็คือเดี๋ยวรอ Breakout สรุป สรุปประจำสัปดาห์ แล้วก็ เอาเพชรนั้นนะมาสุ่ม มาสุ่มเพิ่ม ประมาณนั้นนะครับ เนี่ย Breakout โอ้โห อี พี หลักผมยังไม่ได้วิ่งเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจบคลิปผมต้องไปรีบวิ่งละ เพราะว่าถ้าลืมนี่ผมเสียดายเพชรเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมทำคลิปก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราไปวิ่ง Cookie Challenge กัน เดี๋ยวขอดูรายการของรางวัลก่อนเนาะ อันนี้ผมวิ่งไปบางส่วนนะครับ เอ่อ ที่ผมเคลียร์ของรางวัลอันเนี้ย คือเป็นช่วงที่ผมมีแค่สัตว์เลี้ยงอะครับ มีแค่สัตว์เลี้ยงยังไม่มีโตคุกกี้อะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ก็เลยเคลียร์ของรางวัลไปบางส่วนละ ช่วงที่ยังไม่ได้ทำคลิปอะครับ ก็คือผมเล่นช่วงประมาณช่วงค่ำๆนี่แหละ ประมาณนั้นนะครับ แต่ก็มีแจกเพชรบางส่วนนะ เนี่ยฮะ diamond กับ ruby คือแจก ห้าร้อยกับหนึ่งร้อยเป็นหกร้อย แต่ก็ยังไม่พอ สองพันเก้าร้อย เพชรนะ ไม่งั้นก็ได้เพชรเพิ่มเพื่อเอา point มาเปิดเพิ่มเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเซตกันเนาะว่าเขาใช้สมบัติอะไร มีหยดเพลิง อ่ะ ติดตั้งแล้ว เหมือนจะมีกล้องนะครับ มีกล้อง อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกล้องนะฮะ อ่ะ อยู่นี่ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง เหมือนเป็นอีเตอร์ชีส บางคนก็ใช้ม้า แต่ไม่รู้จะใช้อะไรอะสิ ใช้อีเตอร์ชีสก็ได้มั้ง อีเตอร์ชีสเห็นเยอะกว่า เนี่ยฮะ โอเคครับเป็นสามชิ้นนี้นะฮะที่ผมจะใช้ อ่ะ พร้อมแล้วลุยกันเลย อ่า นี่ก็จะเป็นความสามารถของมังกรตัวใหม่นะครับ โห เอฟเฟกต์ก็อลังอยู่นะ เมื่อกี้ฮะ ถ้าเป็นโหมด ชิงถ้วยนี่ผมคงต้องเอาดราก้อนลิ้นจี่ไปวิ่งก่อนแล้วละมั้งเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ยังไม่พร้อมครับ ต้องรอปั้นให้เวลเต็มก่อน ผมก็ต้องไป ไปหาเพชรเพิ่มอะครับ หาคริสตัลเพิ่ม คืออีกนิดเดียวก็เวลตันแล้วเนี่ย เวลสิบสามแล้วเนี่ย ขาดอีกสองเวล เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มากันต่อนะครับ พอดี มีคนมาบ้านนะครับ ก็เลยตัดคลิปไปแป๊บหนึ่ง โอเค มอนาไทม์ โอเค ผ่านรอบสุดท้าย จบครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ดล้าน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คุกกี้ challenge ของดราก้อนคุกกี้ลำไยนะครับ ได้ฉายานะครับ เริ่มแผนการ อ่า เริ่มแผนการอันยิ่งใหญ่ อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ แล้วก็เปิดโหมดยากนะครับ เหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวโหมดยากผมก็จะมาทำคลิปทีหลังนะครับ โอเค มีอะไรให้รับอีกเอ่ย เออเนี่ย ผมลืมไปว่าเดี๋ยวก็ได้รับเพชรจากตัวกิจกรรมอีก เออ ลืมลืมไป แล้วก็ได้จากกิจกรรม login login เข้าเกมด้วยนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรม mission วิ่งนะครับ ก็คือเราต้องวิ่งทุกวันนะครับ เพื่อรับวันละห้าร้อยเพชรนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ได้จากกิจกรรมเช็คชื่อ อันนี้กิจกรรมจากตั๋วโชคดี เออ ถ้าโชคดีหน่อยก็เราอาจจะได้เพชรเยอะก็ได้นะ สำหรับ อ่า ตั๋วโชคดีเนี่ย โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนี่ย เห็นไหม กลับมา มาเป็น สองพัน เพชรละ แต่ก็ไม่พอเนาะ เพราะว่า เปิดหีบ อันเนี้ยสูงสุดก็คือ สองพันเก้า นะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ กับการรีวิวอัปเดตใหม่นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ คลิปมาลงช่วงวันที่ สิบหก อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ลงช้าดีกว่าไม่ลงเลยเนาะนะครับ สำหรับ อ่า คลิปเกี่ยวกับการอัปเดตอะ ยังไงผมต้องลงอยู่แล้วอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะ อ่า ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เพื่อนๆปั้นถึงเลเวลอะไรแล้วนะครับ ก็มาแชร์บอกผมใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ อยากรู้ไงว่าเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ย อ่า ปั้นถึงเวลอะไรกันแล้วนะครับ ก็มาแชร์กันได้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านคอมเมนต์แต่ละคนก็แล้วกันนะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย